อี พี นี้จะเป็นการลงข้อมูลเมนูตรวจนับสินค้านะคะ มาเริ่มกันได้เลย คลิกที่สามขีดมุมซ้ายบนค่ะ และเลื่อนหาคำว่าสต็อก ก็จะเจอเมนูตรวจนับสินค้าให้คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา วันที่ให้เราเปลี่ยนเป็นวันที่ที่เราตรวจนับนะคะ เสร็จแล้วกดตกลงได้เลยค่ะ บรรทัดถัดมานะคะ ก็จะเป็นคำว่าตรวจนับก่อนเปิดร้านให้เราคลิกเข้าไป และมันจะมีตรวจนับก่อนเปิดร้าน ตรวจนับระหว่างวัน ตรวจนับหลังปิดร้าน วันนั้นเราตรวจนับตอนไหนให้เราคลิกที่คำนั้นนะคะ อย่างเช่นครั้งนี้จะเป็นการตรวจนับก่อนเปิดร้าน ให้คลิกที่ตรวจนับก่อนเปิดร้านค่ะ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ลูกศรทิ่มลง ก็จะขึ้นเมนูสินค้าที่เรามีทั้งหมดนะคะ ในครั้งนี้นะคะจะเป็นการตรวจนับปากกาเจลสีชมพูให้เราคลิกที่ไปไปที่ปากกาเจลสีชมพูได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาและเราให้ให้เราใส่จำนวนสินค้าที่เราตรวจนับได้เลยค่ะ อย่างเช่นครั้งนี้ปากกาเจลสีชมพูห้าสิบ เสร็จแล้วก็ตกลง ปากกาเจลสีฟ้า ถ้าเราแก้ไขจำนวนที่เราตรวจนับเสร็จหมดแล้วนะคะ ให้เราติ๊กถูกได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ